อีกหนึ่งปีรถคุณต้องเริ่มซ่อมแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่ติดฟิล์มกรองแสง Finnix เพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ผมพามาดูครับตัวอย่างที่เพิ่งติดเสร็จ Isuzu ติดฟิล์มกรองแสง Finnix ครับ และคุณสมบัติของฟิล์มของเรานะครับ มันสามารถตัดแสงสะท้อนได้ครับ กันความร้อนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อีกอย่างนะครับ สัญญาณ จี พี เอส สัญญาณ Easy Pass ก็ไม่รบกวนด้วยครับ และเทคโนโลยีที่เจ๋งมากๆกับเจ้า Finnix Film นะครับ คือเวลาตากแดดไอ้ความร้อนเนี่ยจะเก็บอยู่ตรงบานหน้าครับพอเก็บเสร็จปุ๊บเวลารถวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆความร้อนมันก็กระจายออกมาครับทำให้เวลาเรากลับขึ้นรถมันเลยไม่ร้อนครับอ่ะผมพามาดูบานหน้านี่คือเข้มเลยครับนี่เข้มมากนะครับข้างในคือสว่างนะครับไม่มืดเลยครับ นี่ก็เป็นรถลูกค้าที่ใช้บริการจริงกับทางเรานะครับผมพามาดูครับว่า Finnix Film เนี่ยมันดีจริงไหมครับผมมีตัวอย่างฟิล์มให้ดูนะครับข้างขวาของผมคือกระจกที่ติด Finnix Film นะครับอันนี้คือติดฟิล์มกรองแสงทั่วไปนะครับเดี๋ยวพามาดูนะฮะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากฟิล์มกรองแสงธรรมดาก่อนนะครับอ่ะวางไว้เลยนะฟิล์มกรองแสงธรรมดานะครับกัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้า นะครับกัน ไอ อาร์ อินฟราเรดเนี่ยได้แค่ ห้าสิบเจ็ด เองนะครับส่วนค่าแสงส่องผ่านเนี่ยได้แค่ สิบเอ็ด นะครับกันความร้อนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่ เจ็ดสิบห้า นะครับอันนี้คือฟิล์มเซรามิกทั่วไปนะครับความเข้ม หกสิบ นะทีนี้มาดูตัว Finnix Film นะครับความเข้มเท่ากันนะครับกัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้า นะครับอินฟราเรดได้ เก้าสิบแปด แสงส่องผ่าน สิบห้า นะครับความร้อนรวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับของจริงนะครับ Finnix Film ทีนี้มาดูมาตรฐานการติดตั้งของเรานะครับติดทุกครั้งเรามีห้องปลอดฝุ่นนะครับนี่จะเป็นห้องปลอดฝุ่นสำหรับการติดฟิล์มนะครับนี่ตอนนี้มี Aion เอช ที นะครับเพิ่งติดเสร็จไปรอบคันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่กำลังรอติดนะครับและช่างของเราได้รับการ train ทุกครั้งนะครับในเรื่องของการติดฟิล์มนะครับและการดูแลรถของคุณลูกค้านะครับผมพามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับนี่คือจุดของตู้ test ฟิล์มนะครับ นี่จะมีดีเจภูมิยืนข้างๆเลยนะครับตู้ test ฟิล์มอันนี้นะครับลูกค้าสามารถมาลองก่อนที่จะติดฟิล์มกรองแสงบนรถจริงๆได้นะครับลูกค้าจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับและที่ดีสุดๆครับคือติดวันนั้นลูกค้าสามารถรอรับรถในวันนั้นได้เลยนะครับและเรายังมีพื้นที่สำหรับให้ลูกค้าได้นั่งรอสบายๆแอร์เย็นๆแล้วก็มีกาแฟมีขนมรับประทานนะครับเรายังมี brand ambassador ที่ใช้จริงก็คือดีเจภูมิด้วยนะครับ น่าจะเห็นทั้งหมดแล้วนะครับว่า Finnix Film เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะติดฟิล์มกรองแสงบนรถนะครับสามารถทักมาที่เพจ สามสิบสาม ฟิล์มได้นะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับเรามีสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับเดี๋ยวผมขอไปติดฟิล์มก่อนนะครับไปก่อนนะครับพี่ดีเจภูมิ